มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจปู่ย่าตายายก็ยังดีขึ้นเลย ปู่ที่ท้อแท้ก็อยากมาอยากให้ลูกหลานพามาขนาดเดินไม่ไหวยังอยากมาเลยซื้อเลขซื้อหวยเพิ่นก็ถูกกันเด้นะเพิ่นเฒ่ากันเด้แต่ว่าเพิ่นก็ชอบ
เจิมแล้วดีมาก เรื่องค้าขายประสบความสำเร็จค่ะ มันลื่นไหลขายได้ขายดีขายหมดค่ะ
ตั้งเป้าไว้อะเท่านี้ยังไม่ถึงเดือนเลยพี่20วันครับผมได้ตามที่ขอละผมไม่คิดว่าเอ้ยมันจะถึงแต่ถึงจริงๆพี่
ก็มาปุ๊บขนลุกพี่เป็นปางพรหมสุวรรณเลยหน้าท่านดูเข้มขลังดีก็ถูกบ่อยเล่นตัวเดียวหนักๆส่วนตัวผมเชื่อแล้วผมดีผมทำแล้วผมได้ผมถึงเชื่อผมถึงศรัทธา
ในการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณที่ยึดถือทำมาโดยใช้คำสอนของครูบาอาจารย์นั้น เราจัดงานขึ้นเพื่อเป็นการล้างทุกข์ล้างโศก สิ่งที่มันไม่ดีที่อยู่ในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือลมเพลมพัดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก สิ่งใดที่ติดตามตัวเรามา เราโดนเขากระทำคุณไสยโดนลมเพลมพัด เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าหนทางที่เราเดินไปหรือขับรถไปนั้น จะต้องไปประสบพบเจออะไรกับข้างทางบ้าง เราอาจจะไปโดนสิ่งเหล่านั้นกลับมาทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดก็มาใช้น้ำมนต์เป็นตัวชะล้าง ไม่ได้ชะล้างได้แค่ร่างกาย แต่เป็นการชะล้างจิตใจเรา ให้มีพละกำลังจะได้สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และวันต่อต่อไปข้างหน้า คุณมีทุกข์มาเอาทุกข์มาทิ้งไว้ที่นครยักษ์และคุณนำความสุขกับความสำเร็จกลับไปในแต่ละครั้งที่คุณมาเท่านั้นเองครับ
แสงเดือนแก้วพวงค่ะ มาจากหนองตะไก้ค่ะ มาบ่อยเกือบทุกอาทิตย์คือเราทุกข์มากมาหาความสบายใจ ก็ขอพรให้ท่านช่วยว่าขาดเหลือสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สำเร็จช่วยให้เราผ่อนคลายได้ดีชีวิตดีขึ้นนะคะบางทีชีวิตมันแย่มากเลยค่ะ ลูกหลานไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนป่วยเยอะแยะไปหมดที่บ้านนะคะก็ต้องดูแลคนป่วยคนเฒ่าหูหนวกตาบอดแล้วก็ต้องค้าขายเงินทองมันก็ไม่พอ ก็เลยมาหาโชคลาภเสริมก็ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะมาแล้วชีวิตดีขึ้นค่ะ
ผมขอไปว่าขอให้ผมค้าขายดีงานที่ผมทำเนี่ยราบรื่นแล้วขอให้งบเข้ามาเนี่ยเดือนนี้ตั้งเป้าไว้อะเท่านี้ยังไม่ถึงเดือนเลยพี่20วันครับผมได้ตามที่ขอละตอนแรกผมไม่คิดว่าเอ้ยมันจะถึงแต่ถึงจริงๆพี่ที่ที่หนึ่งที่เราเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วแต่ความสะดวกความสบายใจของแต่ละคนละกันบางคนก็อาจจะสะดวกสบายใจในการทำอย่างอื่นแต่ผมรู้สึกว่าผมมาตรงเนี้ยผมได้ความสบายใจมากขึ้นได้ยึดเหนี่ยวจิตใจมากขึ้นและอีกอย่างเราไม่ได้เสียหายอะไรมีแต่ได้สิ่งดีๆกลับไปตอบแทนมากกว่าผมก็เลยกลับมาแก้บนท่านรอบนี้แล้วก็มาอาบน้ำมนต์กับท่านอีกรอบครับ
อาบ3 ครั้งแล้วค่ะ อาบแล้วก็ดีนี่ค่ะ หารถมาไม่ได้ก็ยังต้องหามาจนได้นะบ้านนี้ตอนยังไม่ได้อาบมันก็ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น แต่มาแล้วก็เหมือนอะไรทำอะไรยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดค้าขายก็ดีไม่เคยมีลูกค้าก็ลูกค้าเข้าร้าน ลูกหลานเหมือนกันขายของไม่ดีเกี่ยวกับคนนั้นโทรมาคนนี้มาจากทางไกลก็ขายได้หมดมีเท่าไรไม่เหลือสักอย่าง
เจิมแล้วดีมาก เรื่องค้าขายประสบความสำเร็จค่ะ มันคล่องขึ้นนะคะ มันแบบว่าทำอะไรก็ลื่นไหลอะไรเงี้ย ลูกค้าเข้าถึงเยอะ ขายได้ขายดีขายหมดค่ะ ไม่ได้งมงายค่ะ เป็นแค่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราศรัทธาตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะคะเรามาแล้วเราสบายใจเราก็มา ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ต้องทำเยอะค่ะ มูแล้วก็ต้องทำงานด้วย
ก็มาปุ๊บขนลุกพี่เพราะผมก็สายปู่เวทอยู่แล้วเป็นปางพรหมสุวรรณเลยเพิ่งเคยเห็นแถวนี้เพิ่งมีครับหน้าท่านดูเข้มขลังดีประสบการณ์ผมถูกหวยบ่อยมั้งเล่นตัวเดียวหนักๆอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ถูกบ่อยแล้วแต่ความเชื่อครับส่วนตัวผมเชื่อแล้วผมดีผมทำแล้วผมได้ผมถึงเชื่อผมถึงศรัทธาถ้าผมทำแล้วไม่ดีผมก็ไม่รู้จะทำทำไมถ้าทำแล้วดีก็ทำทำแล้วสบายใจก็ทำครับถ้าทำแล้วไม่สบายใจแล้วเดือดร้อนคนอื่นอย่าไปทำเรารู้สึกดีครอบครัวเราดีทุกคนดีคนรอบข้างดีเราทำแล้วก็โอเคครับแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อของแต่ละคนไม่เคยทำร้ายใครเราก็ไม่เคยเหยียบย่ำความเชื่อของคนอื่นและเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเหยียบย่ำในความเชื่อของเราเพราะฉะนั้นการมูเพื่อเป็นมิ่งฝันและกำลังใจให้แก่ตัวเราเองบางคนประสบพบความทุกข์เขาก็จะได้หมดทุกข์เรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาแต่เราไม่ได้หลงงมงายไปในสิ่งพวกนั้นเรามีศรัทธาอย่างมีสติเรามีความเชื่ออย่างไม่ตาบอดเพราะฉะนั้นก็จึงขอฝากไว้ว่าความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเหยียบย่ำความเชื่อของคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนสติว่าจะทำอะไรก็ตามแต่จงเชื่อมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรากระทำ
ไม่มีใครว่างมงายเลย มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ปู่ย่าตายายก็ยังดีขึ้นเลย ปู่ที่ท้อแท้ก็อยากมาอยากให้ลูกหลานพามา ขนาดเดินไม่ไหวยังอยากมาเลย ซื้อเลขซื้อหวยเพิ่นก็ถูกกันเด้นะเพิ่นเฒ่ากันเด้แต่ว่าเพิ่นก็ชอบแกอยู่แบบท้อแท้เนาะแกก็เลยอยากดีขึ้นก็ให้ลูกหลานพามา อยากมาตลอด ก็อยากให้พี่น้องทุกท่านที่ยังไม่เคยมาก็ขอมานะคะ ถ้าคนไหนผิดหวังอะไรที่ไม่สมหวังก็ให้มาขอที่นี่ค่ะเพราะท่านให้เราสบายใจขึ้นเยอะ มีสิ่งดีๆตอบแทนกลับไป ไม่ใช่แต่แค่เรื่องหวยเรื่องเลขหรอก การค้าขายอะไรก็ดีขึ้นค่ะ
เรียนเชิญคณะสายมูทุกท่านที่เป็นทุกข์อยากให้ตัวเองมีภาละกำลังมีแนวทางที่จะไปต่อมีกำลังที่จะสู้ในวันข้างหน้าและก็มีกำลังที่จะเผชิญกับปัญหาในทุกๆปัญหาทางดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมนั้นก็กำหนดการอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณขึ้น1เดือน1ครั้งในเดือนตุลาก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่13ตุลาก็ขอเรียนเชิญให้มาร่วมพิธีกรรมอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณในวันอาทิตย์ที่13ตุลาก็ขอฝากไว้ด้วยดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโน